สำหรับคลิปนี้นะผมจะมารีวิวทางด้านของ อาริมะ ตัวนี้บอกเลยอีโวนานมาก กูใช้เงินสามหมื่นด้วยนะ โอเค อ๋อจำชื่อได้แล้ว Makima ไม่ใช่อาริมะ เออ ตอนแรกบอกอาริมะเฉยนะ โอเคครับ stat ปัจจุบันเดี๋ยวเราทำการใช้แล้วกันนะครับ อุ้ยทุกคนอู้อุ้ย อุ้ยมันเรียกเชนซอแมนมา อุ้ยทำไมเชนซอแมนอีกแล้ว <laughs> วงของมันนะ เอ โอ อี เลย แล้ว cooldown เร็วมาก ทุกคนดู แล้วติด stun ทุกตัวแล้วก็ตาย ไอ้เหี้ย
หากทุกคนกำลังมองหาเพจจำหน่าย ไอ ดี อาร์ วี และ Free Fire ขอแนะนำเพจนี้เลย เพจ Time Noi ชอบมีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก มีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักหมื่น มีทั้ง ไอ ดี แอค skin มีทั้ง ไอ ดี เน้นตัวละคร และมี ไอ ดี ปืนเจ็ดหรือว่า ไอ ดี เน้นชุดในตำนาน มีหลากหลาย ไอ ดี ให้เลือก สามารถเข้าไปเลือกดูกันก่อนได้เลยนะ เครดิตดีปลอดภัยแน่นอน
โอเคครับผม สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Time Noi แล้วก็วันนี้อยู่ในแบบ Anime Ranger X อีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะมารีวิวทางด้านของ อาริมะ ใช่ป่าวะ <laughs> น่าจะใช่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือคนที่เป็นผู้หญิงคนนี้นะ นี่ ไหนวะ กดอ๋อกดตัวนี้กดนี้ แล้วผมลืมเปิดเสียงด้วย แป๊บนึง เออ น่าจะอาริมะนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันสามารถอีโวได้หรือเปล่านะครับ ก็ไปดูกันก่อน อ่า โอ้โห อ๋อ มีสอง สองตัว ที่จะอีโวได้ โอเค ตัวนี้ต้องอีโวด้วยใช้ไอตัวนี้ แล้วก็อันนี้ โอเค แล้วก็ แล้วเรนจิอ่ะ เรนจิใช้ตัวนี้ โอเค งั้นเราจะไปแลกกันก่อนนะฮะ โอเค มาแลกของจ้า ไอ้ยา เอ้ย ฮะ พอปะวะ ชิบหายละ เหมือนจะไม่พอปะ ฮะ แลกได้แค่หนึ่งอัน อย่างละอันต่อหนึ่งวันเหรอ โอ้ ชิบหายแล้วครับ <laughs> ชิบหายแล้วครับ เอิ่ม แป๊บนึง แล้วมันพอไหมเนี่ยตอนเนี้ย เรียบร้อยฮะ ต้องไปฟาร์มต่อก่อนนะฮะทุกคน เดี๋ยวมา
Five hours later.
อ่ะ โอเคครับ ก็หลังจากที่ผ่านมาหลายชั่วโมงนะฮะ ก็ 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 ก็เป็นชั่วโมงอะนะ ประมาณชั่วโมงครึ่งนะ เพราะผมลืมกด อะไรนะ อ่า รีเพย์ด้วยนะฮะ ก็เลยนานนิดนึงนะฮะ ก็ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะเอา ลืมเปลี่ยนทีม ลืมเปลี่ยนทีม โอเค เดี๋ยวถอดออกก่อนหมด แล้วก็ ตัวไหนนะ อ้าว อยู่ไหนวะ เออ หายเฉย ตัวรับสีอ่าตัวนี้ตัวนี้ ก็จะเป็นทางด้านตัวนี้เลยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวก่อนที่เราจะ เฮ้ยหรืออีโวได้ยังวะแล้วมึงดูก่อนนะ อ๋อได้มาสองตัวเฉย โอเค โอเค อีโวได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไป ปั้น stack กันก่อนนะครับ แต่ก่อนจะปั้น stack แนะนำว่าไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าสามารถอีโวได้กี่ขั้น อืม น่าจะสักตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงไหนอ่ะ เนี่ย The City อ่ะโอเค โอเคครับ เดี๋ยวดูก่อนว่า Makima อ่ะหนึ่งตัว น่าจะอยู่ใน ขั้นหนึ่ง อันนี้ไม่น่าเกี่ยว เพราะมันเป็นชนิดน่าจะเป็นชนิดของตัวนี้ ไม่ก็ตัวเนี้ย เออ เอ๊ะ หรือตัวนี้ ไม่ใช่ดิ ไม่น่ามีชนิดโอเคก็ น่าจะมีแค่ร่างเดียวนะครับ อุ้ย อย่างนี้ก็อย่างนี้ได้เลยเหรอ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราไปปั้น stack ก่อนแล้วกันนะครับ ไป เฮ้ย เดี๋ยวดูก่อนว่า buff เราต้องสุ่มไปทางไหนนะครับ เรียกได้สองตัว งั้นเดี๋ยวสุ่ม stack ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยสุ่ม buff ก่อนดีกว่า buff ลงได้ไหนก็ใช้นั้นเลยนะฮะ ถ้าสมมติเก่งเดี๋ยวค่อยมาหา ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ให้มัน อ่ะ โอเค ทำไมเซิร์ฟมันดูนุ่มหน่วงวะ อ่าโอเคครับ ก็ได้ทำเราได้ทางด้านของ buff ปีกเนาะ โอเค เดี๋ยวสุ่ม stack กันก่อน รักกัน stack ขอสักโอ แล้วกันนะ อ่าโอเคครับ ก็ stack ที่ผมได้มาหรือว่าที่ผมต้องการก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ โจมตีน่าจะเป็น O บวกนะครับ แล้วก็เลือดเนี่ยได้ได้มาเป็น O เอ้ย <laughs> โจมตีเนี่ยได้มาเป็น O นะครับ แล้วก็ เอช พี ได้เป็น O บวกเนาะ วิ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะผมก็เลยเอาแค่ ดี พี เอส พอนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ย ผมยังไม่รู้ว่ามันจะ ต้องระยะเยอะไหมก็เลยเอาแค่ O ลบก่อนนะครับ cooldown ก็เน้นไป O ลบไปก่อนนะครับ เพราะเราก็ต้องการรู้พอมันจะเก่งหรือเปล่าเผื่อแบบปั้นเต็มที่แล้วมันไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยนะฮะเออ ก็ เดี๋ยวเราดู passive ของเอ่อร่างแรกก่อนแล้วกันนะครับ มา โอเคครับ ก็ผมแปลไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือ Devil Contract นะครับ เมื่อหน่วยนี้ฆ่าศัตรูนะครับ จะทำการเกิดสัญญากันเกิดขึ้นนะครับ ศัตรูพื้นฐานเนี่ยจะเกิดหนึ่งตัวนะครับ แต่ถ้าบอสจะเกิดสองตัวนะครับ สูงสุดจะมีเอ่อที่สิบสัญญาก็คือเหมือนเอ่อน่าจะประมาณสิบลูกสมุนสิบตัวน่าจะประมาณนี้นะครับอ่ะ จำนวนเอ่อจำนวนสัญญาที่สูงสุดจะปลดปล่อยเอ่อกลไกใหม่นะครับอ่ะ โอเค ต่อไปก็อันที่สองเนาะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช่ไหมเอออันที่สองถูกแล้วนะครับ อ่าส่วนอันที่สองนะครับก็คือ Devil Datel Datel สักอย่างนะเออ อ่าเมื่อตัวนี้นะครับทุกทุกครั้งที่ตีสองครั้งใช่ไหม จะทำการ contact เอ่อ ต่อศัตรูเนี่ยสร้างความเสียหายบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ อันนี้คืออะไรอ่ะบวก บวก บวก damage บวกระยะ แล้วก็บวกอะไรวะนะ น่าจะบวก cooldown ปะอ่าวอย่างงี้ก็เท่ากับ อ่าแอบ nerf ตัวเองด้วย <laughs> แต่ก็ บวกนี่คือลดหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือ ทีนี้เขาอาจจะเขียนผิดหรือเปล่า อาจจะเขียนลบหรือเปล่านะครับ เพราะถ้าเขียนไปให้ให้ตัวเองดูดูแย่จะไม่ไม่น่าจะเขียนอย่างนี้นะ เออ แล้วก็บวกอ่า ability cooldown เนี่ยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ถ้าเขาเขียนผิดเสียก็คงจะแก้เองนะครับ อ่าส่วน passive ที่สามนะครับ เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ Complete Control นะครับ อ่ะ เมื่อ เมื่อเอ่อสัญญาที่เจ็ดเนี่ยจะทำให้ศัตรูทั้งหมดบนแผนที่เนี่ยช้าลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลียนแบบปีศาจตัวเล็กๆด้วย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของหน่วยนี้นะครับ และจะทำการรักษาหน่วยนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ปัจจุบันนะครับ ไม่สามารถเกิน เอช พี สูงสุดได้ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ passive ที่หนึ่ง ถ้าผมอ่านผิดหรืออ่านงงๆต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่า ก็นั่นแหละครับ ผมแปลจาก Google นะครับ ไม่ใช่อะไรกูตกอังกฤษ <laughs> โอเค เดี๋ยวไป อีโวก่อนนะครับ มา อีโวกันเลย ตัวนี้บอกเลย อีโวนานมาก กูใช้เงิน สามหมื่นด้วยนะ โอเค อ๋อจำชื่อได้แล้ว Makima ไม่ใช่อาริมะ เออ ตอนแรกบอกอาริมะเฉยนะ โอเคครับ stat ปัจจุบันจะประมาณนี้นะครับ damage O บวกนะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยเป็น O แล้วก็ เอช พี เนี่ยจะอยู่ที่ O บวกนะครับ แล้วก็ระยะเนี่ยอยู่ที่ O นะครับ วิ่งอยู่ที่ O ลบเนาะ เราทำการยัดเนื้อเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการดู detail ออกเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็ name นะก็คือ Con Control Devil นะ แล้วก็เป็นธาตุ N Unholy นะครับ อันนี้คือธาตุใหม่เนาะ ก็คือเหมือนเขาทำการปรับแก้ธาตุใหม่หมดเลยครับ แต่ตอนนี้ยัง bug เป็นธาตุพืชกันอยู่นะครับ เออ ก็ส่วนระดับนะครับ จะเป็นระดับที่ Secret นะครับ อ่ะ แล้วก็ ability นะครับ ก็จะมีทั้งหมด สามท่านะครับ ไม่แน่ใจมี skill กดหรือเปล่านะครับ หรือสี่วะทำไมอันนี้มันไม่เห็น มันไม่เห็นชื่อ โอเคครับ ส่วน ability damage นะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ damage ปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ อ่าแล้วก็ ability cooldown เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออยี่สิบ วินะครับ แล้วก็อัตราการแม่นยำเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ค่า cost เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ limit spawn อยู่ที่ สอง ตัว แล้วก็ sand cooldown เนี่ยอยู่ที่ สามสิบ วินะครับ แล้วก็เลือดเนี่ย จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย นะครับ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เนาะ Attack cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า วินะครับ ระยะอยู่ที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ speed อยู่ที่ สามจุดหก เนาะ แล้วก็ Extra Status เนี่ย ค่าความเอ่ออัตราการ cri อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแล้วก็ cri damage อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าความหลบหลีกเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ skill resistance อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้พอ buff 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 เอ่อ buff ปีกด้วยนะครับ buff ปีกน่าจะบวกอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อค่าความหลบหลีกเนาะ เดี๋ยวดูก่อน ใช่ครับใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันให้มา สิบห้า เนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะทำการ อืม เรียกว่าอะไรอะแป๊บนึงนะ ขอดูอีกทีเพื่อความชัวร์ ก็ passive ส่วนมากก็จะเหมือนเดิมนะ มันมีมีเพิ่มมาแค่เอ่อ Vow of Life Ultimate นะครับ ก็คือมันเหมือนเป็นท่าสำหรับการกด Ultimate เนาะ อ่ะโอเคครับ ก็สำหรับ skill เมื่อเรากด Ultimate เนี่ยก็คือ ปฏิญาณแห่งชีวิตนะครับ แล้วก็ต้องใช้เมื่อสัญญาครบ สิบ ตัว ก็ก็คือเหมือนกับ เมื่อเมื่อใช้แบบคล้ายๆว่า passive อันแรกอะมันมันบอกว่าจะถูกอยู่ที่ สิบ ตัวใช่ไหมครับ เมื่อเราทำการทำ stack หรือสัญญาครบทั้งหมด สิบ ตัวแล้วเนี่ย อ่าจะใช้ใช้สัญญาทั้งหมดเนี้ยเพื่อเป็นการล้าง buff และฟื้นฟู เอช พี ของหน่วยนี้อย่างเต็มที่ จากนั้นจะสร้างความกลัวกับศัตรูนะครับ ทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบห้า วินาที ความเสียหายเมื่อเวลาผ่านไปนะครับ บวกมึนงงเนี่ยเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับ และสุดท้ายจะเรียกปีศาจมาทั้งหมด สาม ตัว แต่ละตัวจะมี เอช พี ปัจจุบันของหน่วยนี้ก็คือ ไอปีศาจสาม สามตัวนั้นอะ เอช พี ที่อยู่ที่สูงสุดของตัวนั้นก็คือ ถ้าตัวนี้อัพอัพตันและสมมติอยู่ที่หนึ่งล้านก็คือจะ ไอพวกปีศาจตัวนั้นเลือดจะอยู่ที่หนึ่งล้านเลยประมาณนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะทำการไปลองเล่นกันเลยนะครับ ไปที่โหมดไหนดี อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกมที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวทำการวนก่อน แล้วก็ เราจะรอมอนมาก่อนแล้วค่อยเรียกนะครับ โอเคเรียกเลย ดูก่อนว่าเปิด ability ท่าอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผม มา ก็การตัวโจมตีนะจะเป็นแถวตรงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะน่าจะไม่ใช่ลาย เอ วี นะน่าจะตีแบบตัวเดียวนะครับ ขอดูท่าหน่อยได้ไหมครับ เฮ้ย อ้าวไหนอะ ไม่เห็นเรียกลูกสมุนมาเลย หรือว่ายังบั๊กอยู่ เขาบอกทำการ เอ่อ สักอย่างสัญญาใช่ไหม แล้วมันจะทำการแบบว่า เอ่อ แต่กูยังไม่เห็นท่าเลย ท่ามันคูลดาวน์นานนานเหรอหรืออะไร ถ้าจะไม่ผิดมันจะไม่นานนี่ ใช่ไหม ทีนี้ก็ต้องรอ อ๋อ เขาว่าทำไมนานจัง <laughs> โอเค โอ้ดิฟมาแล้ว ดิฟมาแล้ว เรียกมาเลย ขอดูท่าอีกรอบสิ เฮ้ย แต่จริงตัวนี้มันก็ไม่ได้วิ่งช้านะครับ เนี่ย ทำการเซ็นสัญญาสองตัวปุ๊บ มันก็ cooldown อ๋อ นี่ไงมันลบ cooldown ใช่ไหมเมื่อกี้ เนี่ยมันลบ cooldown แต่มันเขียนผิดจริงด้วยทุกคน เนี่ยมันเขียนผิด โอ้ย โคตรโกงตัวนี้ เฮ้ย นั่นนั่นนั่นทำการเรียกลูกสมุนมาแล้ว ดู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  อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวถ้ารอบนี้มันเรียกลูกสมุนมา มา มาอีกเดี๋ยวผมจะทำการแบบ ไอ้นี่นะ แต่ว่าทำไมรู้สึกว่าท่ามันไม่โชว์ทีวะ หรือว่ามันบั๊กอยู่ วันที่คุณดาวยี่สิบ ยี่สิบวิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต ไอ้นี่นะ อยากเห็นท่าของลูกสมุนมันนะ เพื่อบางทีท่ามันไม่มีไง แต่มันมีท่ากับลูกสมุนไง อ่ะ เอ๊ะ เฮ้ เอ่อ โอเค งั้นเดี๋ยวทำการอัพไปก่อนแล้วกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ สองพันเก้าร้อย นะครับ เอช พี เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มมาเป็น หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ cooldown เท่าเดิม ระยะเท่าเดิม แล้วก็วิ่งเท่าเดิมนะครับ อัพไป โอเคครับ ก็อัพขั้นต่อไปนะครับ สี่พันห้าสิบ นะครับ เออ สิ่งที่เพิ่มมาจะเป็นเลือดนะครับ สองหมื่นสามพัน เนาะ damage เนี่ยอยู่ที่ ขอเลือกมอนก่อน <laughs> damage จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เนาะ แล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงมาเป็น หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบสามจุดแปด นะครับ วิ่งอยู่ที่ อ่า สี่จุดหนึ่ง เนาะ เพิ่มมานะครับ แล้วก็อัพในขั้นนี้จะมีท่าใหม่ก็เป็นท่าน่าจะ curse หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อัพไป โอเค เดี๋ยวทำการเรียกเพิ่มมาอีกตัวเลย แต่ผมอยากเห็นท่าลูกน้องมากเลย หรือว่าตีธรรมดาเดียว อืม น่าตีธรรมดาเดียว <laughs> เออ โอเค เดี๋ยวเรียกมาก่อนนะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ออก อ่า โอเค ไหนดูวงซิ ผมว่าท่าน่าจะบาครับทุกคน มันไม่ใช่ท่าทีอ่ะ อืม ก็เดี๋ยวเราไปรอเกมใหม่รอบหน้าเลยแล้วกันนะครับ เมื่อกี้เราอัพถึงขั้นสองนะครับ เดี๋ยวรอบนี้อัพขั้นสองก่อน อ่ะ อัพขั้นต่อไปนะครับ จะอยู่ที่หนึ่งพัน เอ้ย อยู่ที่ห้าพันนะครับ เอช พี เพิ่มขึ้นมาเป็น สามหมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็ damage เพิ่มเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน เนาะ cooldown เท่าเดิม ระยะเท่าเดิม แล้วก็วิ่งเท่าเดิมครับ อัพไป โอเคครับ ขั้นขั้นต่อไปนะครับ หกพันหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวเรียกมอนมาก่อน เดี๋ยวบ้านแตก อ่า อัพขั้นต่อไป หกพันหนึ่งร้อย เนาะ เอ่อ เลือดเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น ห้าหมื่นสามพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ damage เนี่ยเพิ่มเป็น สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงมาเป็น หนึ่งจุดห้า วินะครับ แล้วก็ระยะเพิ่มขึ้น เป็น สี่สิบหกจุดเก้า นะครับ แล้วก็วิ่งเพิ่มขึ้นมาเป็น สี่จุดสี่ เนาะ แล้วก็ท่าที่เพิ่มมาเป็นจะเป็นท่าแบงนะครับ อ่ะ เดี๋ยว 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 พี่ พี่ พี่มานี่ก่อนพี่ อ่า โอเค เดี๋ยวเราทำการเรียกมอนมาก่อนนะครับ จึ๊บ โอเค อุ้ย แต่วง วงอีไกลอยู่นะ พอๆกับต่ายป่ะ หรือว่ากระต่ายจะไกลกว่าวะ แต่ไม่ เราไม่ค่อยได้นะ แต่รู้สึกว่ากระต่ายน่าจะไกลกว่านิดนึงนะ เสียดายกระต่ายอยากให้ rework มากเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาในดิสจะให้ rework เอ่อ มีโพยกันนะครับ แต่ไม่ไม่มีกระต่ายนะ มีโกจิต้านะครับ แล้วก็มีเอ่อทางด้านของ จินอูนะครับ ซองจินอูอะไรเออ แล้วก็ตัวหลายตัวนะ แต่ผมบวกซองจินอูกับโกจิต้าไปนะ เฮ้ยมันไม่ มันไม่ใช่ท่าทีทุกคน คืออะไรวะ มันไม่ใช่ท่าทีอะ ผมจะเห็นท่ามันอะหรือว่าเป็นท่าติเมทไม่ใช่นี่หว่า มันยังไม่มีให้กด ทำไม หรือว่ามัน มันยังบักบักอยู่ทุกคน อันนี้ไม่รู้นะ แต่ว่า คือ passive มันโกงเลยนะดูดิ เนี่ย คือแบบ มันจะโปะ buff ให้ตัวเองไปเรื่อยอะ โคตรโกงอะ แล้วก็เป็นตัวที่ไม่ได้วิ่ง วิ่งช้าด้วยนะ เป็นตัวที่วิ่งค่อนข้างจะเร็วนะ มันไม่ได้วิ่งเร็วเท่าตัววิ่งก็จริง แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ เนี่ยแล้วตัว ตัว เนี่ยแล้วลูกน้องมันก็วิ่งโคตรเร็วดูดิทุกคน ผมมองว่าไม่ได้แย่เลยนะ เอาเข้าทีมได้นะตัวเนี้ย อืม อ่ะ โอเค ก็ เรียกมาก่อน แล้วก็ทำการอัพเลยแล้วกันนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ จะมีท่าใหม่ขึ้นมาก็จะเป็นท่า Wall of Light นะครับ แล้วก็ เลือดเนี่ยจะเพิ่มเป็น หกหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ damage จะเพิ่มเป็น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ก็คือ เอ้ย สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ เออ ก็ตีว่า สาม สามหมื่นสองพัน นั่นแหละนะครับ cooldown เท่าเดิม ระยะเท่าเดิม แล้วก็วิ่งเท่าเดิม อัพเลยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวทำการขายตัวนี้ทิ้งนะฮะ แล้วก็เรียกออกมา ท่าจะเป็นท่ากดอย่างเดียวนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราใช้ท่ากด อ๋อ แต่มันต้องทำสัญญาให้ครบสิบ สิบรอบก่อนนี่ว่า โอเค เดี๋ยวรอทำสัญญาครบสิบรอบก่อนแล้วกันครับ สัญญาสิบรอบเนี่ยก็คือเหมือนทุกครั้งที่มันขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มเนี่ยก็คือครบสิบครั้งนะครับ แล้วอันรอบนี้น่าจะครบแล้ว เดี๋ยวเราทำการใช้เลยแล้วกันนะครับ อุ้ยทุกคน อู้ อุ้ย อุ้ยมันเรียก Chainsaw Man มา อุ้ย ทำไม Chainsaw Man ระยะ <laughs> ระยะไม่นี่จังอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าเฮ้ยเกรียนอยู่นะคือแบบมันบังคับตายแบบรอบรอบแบบวง เอ โอ อี ตรงนี้เลยอะวงของมันอะ เอ โอ อี เลย แล้ว cooldown เร็วมาก ทุกคนดูแล้วติด stun ทุกตัวแล้วก็ตาย ไอ้เชี่ยโคตรโกง ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย buff ศูนย์จุดหนึ่งตัวเข้าแล้วจริง ตัวนี้ผมบอกเลยนะครับใครใครจะหานะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นนะตัวนี้ นี่แล้วเราเราสแปมกดแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บดูทุกคน ไอ้เชี่ยแล้วก็แบบมัน spam spam เรียกเรียกลูกน้องมาดูดิ ลูกลูกลูกน้องก็คือ Chainsaw Man นั่นแหละ เออวิ่งวิ่งก็ไม่ได้แย่นะ Chainsaw อะแล้วเราสแปมกด skill หนึ่งอย่างเดียวสามสิบวิเองอะ เนี่ย พอเรากดพอเรากด ulti ใช่ไหมมันก็เหมือนกับฆ่าแบบครบครบถ้าสมมติว่า มอนเยอะๆแบบเราฆ่าแบบทีเดียวมันก็แบบเหมือนทำสัญญาครบสิบทับสิบแล้วเราก็กด ulti อีกอะไรเงี้ยมันก็แบบ เออ เนี่ยทุกคน เอ้ยแต่ว่าถ้า Chainsaw Man ฆ่ามันจะไม่ได้ว่ะ อ่ะเนี่ยเราเราดูแค่ตรงเนี้ย ขึ้น ประมาณยี่สิบตัวได้มั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา แล้วถ้าเรากดโดยที่ยังไม่ถึงล่ะ อ้าวก็ได้นี่ <laughs> อันผมว่ามันน่าจะยังบั๊กอยู่นะอันนี้ เออแต่ผมบอกว่าโกงนะ ผมอาจจะคิดว่า skill ultimate อาจจะอาจจะ bug ด้วยนะครับ เพราะว่ามันไม่น่าสามสิบวิแล้วถ้าสามสิบวิมันโกงเกินนะตรงเนี้ย เนี่ยเราล็อกกดอย่างเดียวเลยนะ spam ultimate ดูดิ โอ้โห เชี่ย โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเจอที่ล็อบบี้เลยแล้วกันนะครับ ไป let's go อ่าโอเคครับ ก็ตอนนี้อยู่ที่ล็อบบี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยส่วนตัวผมบอกว่าตัวนี้ค่อนข้างโกงนะครับ ไม่รู้หรอกครับว่ามันเป็นธาตุอะไรนะตอนนี้แต่ผมคิดว่ามันเป็นธาตุที่เป็นตัวที่โกงนะตัวหนึ่งเลย ถ้าใครแบบหาได้ก็แนะนำว่าให้หานะ เพราะว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งเลยนะครับ แล้วก็ค่าค่าตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกนะครับ แล้วคือถ้าได้ปั๊บศูนย์จุดหนึ่งที่ผมมองว่าโกงมากๆนะครับ ก็โดยตัวความคิดผมคือว่าอย่างนี้นะ เออ โดย passive มันก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ultimate ก็ค่อนข้างจะดีนะครับ มัน มันถามว่าเล่นได้ทุกทุกอ่าทุกทุกด้านหรือทุกโหมดไหมผมคิดว่าอาจจะไม่แต่ว่ามันก็ ดี อ่าอาจจะน้อยกว่าพวก อิจิโกะแต่ว่ามันผมมองว่ามันดีนะครับ โดยส่วนตัวแล้วกันนะครับ ผมมองโคตรดีเลยนะครับ เพราะมันสามารถ summon มอนออกมาได้นะครับ แล้วก็คือถ้าพูดตัวออกไปตัวเดียวก็ได้อะใน map นั้นนะนะครับแล้วเรามีเราขาดตัววิ่งเหรอเราก็เรียกมาแล้วถึงแม้จะวิ่งไม่เร็วเท่า แต่ว่าก็ สำหรับหลายๆคนก็น่าผมคิดว่าน่าจะเข้าเอาเข้าทีมได้นะครับ อืมก็เดี๋ยวก่อนจะไปนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปสุ่ม buff หน่อยละกัน ขอแบบสักศูนย์จุดหนึ่งอะไรเงี้ย อืม ต้องศูนย์จุดหนึ่งเท่านั้นนะแค่นั้นแหละนะครับ ไป let's go แต่เก็บไว้ศูนย์จุดหนึ่งห้าไว้ด้วยนะฮะ เออ แล้วเมื่อกี้แบบคิตตันมาว่ะ แวบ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  ต้องมาแล้วไหม buff ศูนย์จุดหนึ่งต้องมาแล้วไหมเดี๋ยว คูณสองนะพี่มันต้องมาแล้ว ต้องมาแล้วไหม แต่ไม่มาจริงเหรอ <laughs> จริงเหรอพี่ คือพี่กะกะเอางี้จริงเหรอ โอ้ย ส่วนมากมันจะขึ้น cutscene แค่ตอนที่มันเป็น buff แบบ buff buff sup เนาะ buff sub tier เท่าที่ผมสังเกตอะ ถ้าไม่ใช่ buff ศูนย์จุดหนึ่งหรือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า มันไม่ค่อยจะขึ้นเลย อ๋อ ก็ไม่แปลกเนาะเพราะเราไม่ได้กด <laughs> เออ เฮ้ยจะไม่มาจริงเหรอ เอาจริงดิ ถ้าเหลือสามพันสองร้อยผมผมย้ายเซิร์ฟนะ เอาจริงๆใช่ไหม อืม โอเคย้ายเซิร์ฟ อ่าโอเค มาที่เซิร์ฟ V เป็นเรียบร้อย ไปทำการสุ่ม buff กันต่อดีกว่า อือ ไหน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนจะลืมกดเอาออก ถ้าพอเป็นเซิร์ฟ V แล้วมันมันหน่วงวะ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย หน่วงจริง แต่เซิร์ฟรวมไม่หน่วง very good อ๋อ มันอยู่ United States ใช่ไหม อ้าว ก็ปกติเราต้องอยู่ใน United States ป่าวะ เออ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ passive มันมีบอกไหมว่าสูงสุดเท่าไหร่อ่ะ เฮ้ย ทุกคน เหมือนจะไม่มีบอกด้วยนะเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆมันจะมันจะทับซ้อนไปได้เรื่อยๆอ่ะ ก็คือยิ่งไฟยาวยิ่งยิ่งเก่งด้วยนะตัวเนี้ย เฮ้ย เชี่ย เขาเรียกว่าไงนะ เอ่อ บัฟบัฟทับซ้อนได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด แบบไม่จำกัด โอ้ กูอยากกูอยากไปเซิร์ฟรวมแล้วตอนเนี้ย หน่วงเกิน สุ่ม buff ไม่มาเลย เอาเมื่อกี้ buff ลุงโผล่มาแล้วได้เป็น buff คิดตัน โอเคงั้นเดี๋ยวถ้าสมมติว่าถึงสามพันแล้วผมยังไม่ได้ก็ค่อยว่ากันแล้วกันครับ อ่าโอเคก็ งั้นสำหรับคลิปนี้จบตัดจบไปเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปสุ่มนอกรอบแล้วกันนะครับ โอเคก็คลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมถึงตอนนี้เนาะก็ bye bye นะทุกคน หายตัว